เครื่องสูบน้ำสมัยใหม่ พุ้นน่ะ สูบน้ำหดกะหล่ำ มาหดกะหล่ำ มาหดบักถั่วนำ พุ้นน่ะ ดีขนาดเลย แต่เสียงนี่ดังคัก ปลูกกะหล่ำหลาย หิ้วหดบ่ไหวเมื่อย เลยใส่เครื่อง ใส่เครื่องสูบเอาทั้งหดถั่วนำ ดีแฮง น้ำก็บ่อึดพุ้นน่ะ น้ำสา สูบใส่ข้าวนาปังก็ได้ เครื่องสูบน้ำ ดีขนาด เครื่องสูบน้ำน้อย <laughs> บ่ต้องได้หิ้วยาก ดีคักเลย น้ำก็หลาย เพราะน้ำสนุกหด หดลงไปพุ้นน่ะ ถั่ว กะหล่ำก็งาม ปลูกหลายเด้นี่กะหล่ำ กะหล่ำก็ปลูกหลาย งามคักงามแน่ น้ำบ่อึดเด้นี่ ตรงนี้น้ำบ่อึด อันนี้ก็ถั่ว ถั่วเก็บแต่โดนแล้วก็บ่เบิดจักเทื่อ เก็บแต่โดนๆ พุ้นน่ะ ได้เก็บโดนเด้นี่ ถั่วก็ได้ ใส่น้ำหมักหดเอา อันนี้ก็ผักนางตู่ เฮ็ดอันปลูกกินละจ้า ปลูกไว้กินในครัวเรือน ไว้กินก็ขาย แต่ว่าก็บ่อึดน้ำหดน้ำหลาย น้ำเอามาใส่ข้าวนาปังล่ะ ปล่อยจากคลองมาใส่นาปังก็มาใส่สระไว้ประมาณนี้ล่ะจ้า ดังแฮงคักเครื่องก็ได้ แต่ก็เฮ็ดดี น้ำก็บ่อึดสลักสนุกสูบใส่ มานี่แหละจ้ะ บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นหน้าท่ง ท่งนาแม่ปูดองนั่นล่ะ ท่งนา แล้วเขาเจ้ามาเฮ็ด เจ้าก็เฮ็ดทั้งข้าวนาปังนำ ทั้งปลูกของกินนำ เฮ็ดแบบอยู่แบบอันเศรษฐกิจพอเพียงละจ้ะ ปลูกพอได้อยู่ได้กินนั่นล่ะ เหลือกินก็จั่งค่อยได้ขาย เพราะตอนนี้ก็เก็บถั่วเขาเจ้าก็สั่ง เขาเจ้าบ่ได้ใส่พวกอันสารเคมีหลาย ก็เลยเขาเจ้าก็เลยบ่ได้อยากนั่น เห็นบ่ ประมาณนี้แหละ ได้เก็บโดนแล้วเด้นี่เนาะ เออ โดนเป็นเดือนแล้วบ่แม่นตินี่ เออ เก็บได้เดือนกว่าแล้ว ได้โดนโดน ได้เก็บได้หลาย เก็บโดนโดน เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียง แต่พู้นแหม ตั้งแต่บ่ทันได้หว่านข้าวพู้นบ่แม่นบ่
แต่เดือนตุลาพู้นแหม
เออ ได้เก็บโดนโดนพู้นล่ะ ถั่วงามงาม ใส่น้ำหมักสีดพู้น ถั่วก็งาม ค่ะ ขอบคุณที่รับชม